กันนะครับ หลังจากเรา ข้างแรกเสร็จนะครับ เข้างานตอกติวนะครับ เราก็มาข้างที่สองต่อเลยนะครับ รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ วางไป สี่เส้นก่อนนะครับ ไปเลยนะครับ เราก็จะเทียบจาก ข้างแรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นละ เราก็เอาข้างแรกเป็นแบบนะครับ เราก็จะล็อกเลย ก็ล็อกก่อนนะครับ ก็ดูนะครับว่าเท่ากันไหมนะครับ <coughs> โอเค เราก็มาต่อเลยนะครับ จัดใส่เลยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ รอบนี้ก็วางไปทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ด สิบ สิบ อีก สิบสาม เส้นนะครับ ที่เราจัดเตรียมไว้แล้วนะ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ งานตอกติ้วนะครับ เป็นงานเส้นตอกติ้วนะครับ ดูดีๆนะครับ สีมันเหมือนกันนะครับ มัน สลับนะครับ สลับข้าง สลับด้านนะครับ ของเส้นตอกนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ จัดใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปใส่ให้ครบนะครับ ได้ครบแล้ว เราก็จะมากระแทกเส้นตอก เราก็มาดูนะครับว่ามันเท่ากันไหมนะครับ มัดเลยนะครับ ข้างที่สองนะครับเนี่ยเป็นงานเข้าตอกติวข้างที่สอง เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับอันนี้เป็นข้างที่สองนะ เห็นไหมครับมันไม่เท่ากันนะครับเราต้องเลื่อนลงมาอีกหน่อยหนึ่ง โอเคก็น่าจะเท่ากันแล้วนะครับเนี่ย แหมการพอกันแล้วนะล็อกเลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำ ข้าง ชั้นที่สองต่อเลยนะครับรอบนี้ก็จะวางไปทั้งหมดก็ <coughs> สิบเส้นนะครับจัดใส่เข้าไปเลยนะ ต่อเลยนะครับสิบเส้นวางเรียงชิดติดกันไปเลยนะใส่เข้าไปเลย ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับในการทำตอก ข้างที่สองนะครับ วางไปเลยนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดนะครับเพราะว่าเราเตรียมเส้นตอกไว้พอดีแล้วนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ให้มัน รอบนะครับ ใส่ผิดเรื่อยเลยนะครับกลับข้างนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็ ซ้อนเส้นไปเลยนะครับเมื่อครบแล้วก็ วางแบบซ้อนเส้นไปอีกนะครับ เก้าสิบเส้นนี้พอดีนะครับ โอเคได้ที่ ก็จะไปเสร็จก็จะเข้าข้างที่สอง นะครับเป็นงานติ้วนะครับคู่นี้ เราก็มามาทำให้เสร็จนะครับทำด้ามนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเสร็จไปอีกหนึ่งข้างนะครับก็รวมกันเป็นหนึ่งคู่พอดีนะครับงาน เราก็จะได้เข้าอีกสักสองสองคู่นะครับเป็นงานใต้ติวนะครับ เตรียมส่งวันนี้นะครับ <coughs> เท่ากันนะครับ เราก็จัดลงมาหน่อยนะครับ ให้เขาเท่ากันนะโอเค น้อยเดียวครับเนี่ย ได้แล้ว ได้แล้วเราก็จะมาล็อกดึงให้แน่นนะครับ ทำด้ามตอกให้มันเสร็จนะครับ ก็จะเสร็จไปอีกหนึ่งข้างนะครับหรือเป็น ข้างที่สองนะครับ โอเคข้างที่สองก็จะเสร็จแล้ว
มันเฒ่าอบโดนหลาย บ่เบิ่งหายเนี่ย
เฮ้ย ก็ก็ตั้งเวลาหน่อยๆครับ บ่สุกก็ค่อยเอาใหม่ตัว
บ่แม่นมัน มันจะบอกอุ่นทำไงดีน่ะอืม
เออดีมันก็เหี่ยวติ
อืมมันเหี่ยวต้องทุกคน
อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งข้าง ก็หนึ่งคู่นะ เป็นงานตอกติ้วนะครับคู่นี้ เตรียมส่งครับเตรียมส่ง โอเคครับ
เอาลูกก็บ่เอาล่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ